รายงานยืนยันพบว่าเกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธอีกครั้งแล้วนะคะเป็นครั้งล่าสุดค่ะ โฆษกกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ระบุว่าเป็นการตรวจพบการยิงวัตถุต้องสงสัยที่คาดว่าเป็นขีปนาวุธ ที่ถูกยิงจากเกาหลีเหนือไปบริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกเมื่อเวลาประมาณ 7:27 น.ตามเวลาท้องถิ่น หน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้และสหรัฐกำลังวิเคราะห์เรื่องนี้เพื่อหารายละเอียดเพิ่มเติมขณะที่นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น กล่าวว่ารู้สึกเสียใจอย่างมากที่เกาหลีเหนือยังคงเดินหน้าทดสอบขีปนาวุธ ลินดาโทมัสกรีนฟิลด์ผู้แทนถาวรสหรัฐอเมริกาประจำสหประชาชาติพร้อมด้วยผู้แทนถาวรจาก 5 ประเทศสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคง ได้ร่วมกันกล่าวประณามการยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ โดยการกระทำนี้ขัดต่อมติของคณะมนตรีความมั่นคงและการที่เกาหลีเหนือยังคงมีอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงรวมถึงเดินหน้าโครงการขีปนาวุธถือเป็นภัยคุกคามสันติภาพและความมั่นคงนานาชาติ ภาพจากกล้องบอดี้แคมของตำรวจในลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐเผยให้เห็นถึงนาทีชีวิตขณะที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันดึงนักบินที่บาดเจ็บออกจากเครื่องบินเล็กที่ประสบเหตุตกบนรางรถไฟ เจ้าหน้าที่ช่วยชายคนดังกล่าวออกมาได้สำเร็จเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่รถไฟจะแล่นเข้าชนกับซากเครื่องบินด้วยความเร็วสูง รัสเซียจัดงานเทศกาลประกวดผลงานแกะสลักน้ำแข็งประจำปีโดยมีประติมากรรมน้ำแข็งหลากหลายรูปแบบอวดโฉมให้นักท่องเที่ยวได้ชม งานนี้จัดขึ้นที่เมือง โนโวซีบริสเขตไซบีเรียของรัสเซียมีศิลปินนักแกะสลักน้ำแข็งเข้าร่วมจากทั่วประเทศ หนึ่งในแนวคิดหลักของผลงานที่ชนะรางวัลในปีนี้ก็คือการแสดงถึงวัฒนธรรมอันหลากหลายที่ผสมผสานกันในไซบีเรียศิลปินแต่ละคนจะมีเวลาสร้างสรรค์ผลงาน 4 วันและจะได้รับการจัดสรรหิมะในจำนวนเท่าๆกัน แต่ไม่มีข้อจำกัดว่าจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาในขนาดที่เล็กหรือใหญ่แค่ไหนงานนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีมาตั้งแต่ปี 2543 ที่ผ่านมาจะมีศิลปินแกะสลักน้ำแข็งจากหลายประเทศมาเข้าร่วมเป็นประจำนะคะทั้งบัลแกเรียเยอรมนีอิตาลีจีนและประเทศอื่นๆงานนี้จะจัดแสดงให้ชมไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ